ข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์ทางราชสำนักอยุธยาตอนต้นกับหัวเมืองเหนือ มองผ่านพุทธศิลป์ พระพิมพ์ พระเครื่อง ปางลีลา โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรีดี พิศภูมิวิถี จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ โดยประวัติของท่านค่ะ ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาภาษาฝรั่งเศสและฝรั่งเศสศึกษา ระดับปริญญาเอกด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยปอโด ประเทศโปรตุเกสทุนพระราชทาน โดยท่านทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับสังคมอยุธยาในคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด จากเอกสารโปรตุเกส และท่านยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ อยุธยา ความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศส และท่านมีผลงานที่น่าสนใจและก็เป็นประโยชน์จำนวนมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ สยาม ยุโรป สมัยอยุธยา คู่มือประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เช่น รู้เรื่องเมืองสุพรรณ คู่มือท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อยุธยาค่ะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรีดี พิศภูมิวิถี ให้เกียรติบรรยายค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ด้วยเหตุที่เวลา น้อยนะฮะเนี่ยก็เลยต้องเริ่มแบบกระชับ เพราะว่าเดี๋ยวร้านเอกชัยปิด นะฮะเอ่อก็ขอบคุณทุกท่านที่นั่งอยู่จนกระทั่งบ่ายนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ แหวกแนวไปจากชาวบ้านเขาหน่อย เพราะว่าท่านคงรู้จักจารึกหลายหลักนะครับ ทั้งจารึกลานทองที่สุพรรณบุรี ตัวจารึกอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ศิลปกรรมในรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้ก็มาปิดท้ายก่อนที่ท่านผู้อำนวยการจะขึ้นมานะครับว่า มรดกอันหนึ่งที่มันทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ความเป็นเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านศาสนา คือเราสามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองพุทธศาสนา จริงๆแล้วเราเคยมีความคิดอย่างนี้ว่าการเกิดอยุธยาขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยเราได้รับความช่วยเหลือจากสองฝ่าย คือฝ่ายสุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นฝ่ายที่มีฐานกำลังทางด้านการทหารค่อนข้างสูง กับฝ่ายละโวอโยธยา หรือว่าฝ่ายลพบุรี ซึ่งเป็นฐานที่มั่นทางด้านวัฒนธรรม ทีนี้ออพอมองอย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเรามองว่าสุพรรณภูมิเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นด้านพระพุทธศาสนาเลย ซึ่งอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ว่าจากวันนี้ที่เราได้ฟังตั้งแต่เช้ามาเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเอ่อเรามีวัฒนธรรมในด้านพระพุทธศาสนาที่ค่อนข้างจะแน่นแฟ้นนะครับ แล้วก็คงเห็นว่าในช่วงอยุธยาตอนต้นเนี่ยเราได้สัมพันธ์กันกับหัวเมืองต่างๆค่อนข้างมาก ทั้งหัวเมืองที่อยู่ในดินแดนไทย แล้วก็หัวเมืองที่อยู่รอบๆประเทศเราเอง ก็คือเรื่องของ กัมพูชาในช่วงต้น เพราะฉะนั้นตัว ข้อมูลทางประวัติศาสตร์จำนวนมากนะครับที่ วิทยากรได้นำเสนอไปตั้งแต่เช้ารวมทั้งการบรรยายพิเศษแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราสรุปให้เห็นถึงความสำคัญของสุพรรณภูมิได้ในช่วงอยุธยาตอนต้น เอาจริงๆแล้วการเราบอกว่านี้เป็นอยุธยาตอนต้นหรือว่าการเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิก็คงจะไม่ถูกซะทีเดียวแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการกำหนดของคนยุคหลังที่ทำให้การศึกษามันง่ายขึ้น เรารู้กันอยู่แล้วว่าในช่วงที่ อยุธยาเกิดขึ้นมาเนี่ยลำพังอำนาจของอยุธยามันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวตัวเองอยู่แล้วนะฮะดังนั้นต้องต้องมีการ หา partner ที่สำคัญนะครับแล้ว partner ที่สำคัญทางด้านหนึ่งก็คือ partner ของสุพรรณภูมินะครับอย่างที่ท่านทราบกันว่า เจ้าเมืองสุพรรณบุรีที่ลงไปเป็นพระมหากษัตริย์ของอยุธยาอย่างที่วิทยากรบางท่านที่พูดไปแล้วก็คือคุณหลวงพะงั่วที่เรารู้จักกันเรานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยอยุธยาสุพรรณภูมิก็รวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะขยายดินแดนขึ้นไปตามหัวเมืองต่างๆได้ในขณะที่อำนาจของสุโขทัยเนี่ยลดระดับลงนะครับเพราะฉะนั้นการที่ อยุธยานะครับโดยราชวงศ์สุพรรณภูมิเองที่เรียกกันว่าราชวงศ์สุพรรณภูมินี้อย่างที่บอกนะว่าเรากำหนดขึ้นมาทีหลังนะครับในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นสุพรรณภูมิหรือเปล่าเนี่ย สุพรรณภูมิอย่างนั้นเนี่ยนะครับยกขึ้นยกทัพขึ้นไปตีหัวเมืองเหนือคือขยายไปตั้งแต่ ชัยนาทนะครับ กำแพงเพชรพิษณุโลกกำแพงเพชรจนกระทั่งถึงที่สุโขทัยจนกระทั่งพยายามขยายฐานของอยุธยาขึ้นไปได้เมื่อสุโขทัยกำแพงเพชรนั้นออกมาถวายบังคมนะครับก็ใน สมัยอินทราชาที่หนึ่งหรือว่าสมเด็จพระนครินทร์ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสมเด็จพระนครินทร์เองก็เป็นวงสุพรรณภูมิหรือว่าเป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากเมืองสุพรรณบุรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อ ลูกชายของนครินทร์ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองสามพระยา ขึ้นมามีอำนาจแล้วก็ลูกชายอีกหนึ่งคนของบรมราชาธิราชที่สองสามพระยาขึ้นมามีอำนาจเนี่ยก็คือบรมไตรโลกนาถเนี่ยทำให้ในช่วงสามรัชกาลคือนครินทราธิราช บรมราชาธิราชที่สองสามพระยาแล้วก็บรมไตรโลกนาถเนี่ยเป็นช่วงที่อยุธยามีอำนาจเหนือหัวเมืองเหนือมากที่สุดนะครับทีนี้ไอ้การที่มีอำนาจเหนือหัวเมืองเหนือเนี่ยนะครับมันถ้าไม่เกิดสิ่งที่เราเรียกกันว่าพระอารามสามเศร้าขึ้นมาในประวัติศาสตร์พุทธศิลป์ไทยนั่นก็คือการสถาปนาวัดราชบูรณะขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นหมุดหมายสำคัญของการกระจายพุทธศิลป์ที่จะขึ้นไปถึงสุพรรณบุรีแล้วก็ขึ้นไปถึงหัวเมืองเหนือนะครับวัดที่สองก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีวันนี้โชคดีที่เรามี นักเลงพระตัวจริงนะครับก็คือคุณธงชัยลิขิตพรสวรรค์เนี่ย มาอยู่กับเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราโบกมือนี่คือโอเคถูกไหมครับว่าเพราะฉะนั้นจะช่วยสอบทานข้อมูลของผมได้นะครับแล้วก็วัดที่สามที่เราจะใช้เป็นกรณีศึกษาก็คือวัดจุฬามณี สามวัดนี้เนี่ยดูเผินๆก็เห็นอยู่แล้วว่ามีพุทธศิลป์ของสถาปัตยกรรมที่คล้ายกันก็คือใช้พระปรางเป็นหลัก ไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าทุกคนหาข้อมูลได้เอาเป็นว่าเราเริ่มต้นที่วัดพระศรีวัดราชบูรณะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะมาอยู่ที่สุพรรณบุรีซึ่งจารึกหลักที่ สี่สิบเจ็ด ก็จะพูดถึงการที่พ่อสร้างลูกซ่อมอย่างที่รองศาสตราจารย์ดรสันติภักดีคำได้ให้ตั้งแต่เมื่อเช้าถ้าใครที่ตามดีๆก็จะเห็นได้ว่า กำหนดเอาไว้อยู่ที่บรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาสร้างแล้วก็บรมไตรโลกนาถผู้เป็นพระราชโอรสนั้นซ่อม นะครับมติอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเมื่อคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยได้พิจารณาว่าในจารึกลานทองหลักที่ สี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับจารึกลานทองหลักที่ สี่สิบเจ็ด สุพรรณบุรีเนี่ย กำหนดว่าควรจะมีตั้งสี่คู่ที่ควรจะเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสร้างและพระมหากษัตริย์ผู้ทรงซ่อม แต่จารึกลานทองนั้นมีปัญหามาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าตัวอักขระในจารึกบางตัวที่ถูกพิจารณาว่าเป็นตัวอักขระสมัยรัตนโกสินทร์นะครับนั่นหมายความว่าจารึกลานทองอาจจะถูกทำขึ้นมาเพิ่มเติมในสมัยรัตนโกสินทร์ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นตัวจารึกลานทองนั้นก็ยังไม่เป็นที่ยุติจนถึงปัจจุบันนะครับแม้กระทั่งต่อมามีการพยายามจะเติมพระนามของพระมหากษัตริย์อยุธยาเข้าไปอีกหนึ่งพระองค์ตามความคิดของจิตรภูมิศักดิ์เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เห็นว่าศิลปกรรมแบบพระปรางในอยุธยานั้นถูกส่งขึ้นมาจนกระทั่งถึง สุพรรณบุรีแล้วก็จะส่งต่อไปถึงในรัชกาลของบรมไตรโลกนาถในเมืองพิษณุโลกที่วัดจุฬามณีเพราะว่าในพระพงศาวดารก็บอกว่าท่านก็ผนวดหรือว่าบวชอยู่ที่วัดจุฬามณีที่พิษณุโลกเพราะฉะนั้นอารามสามเศร้านี้เกิดอะไรขึ้นกับการ ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความเกี่ยวข้องกัน นั่นก็คือว่า เราจะเห็นจากบทสรุปสั้นๆนะครับว่าหนึ่ง กษัตริย์อยุธยาและสุพรรณบุรีที่สัมพันธ์กันกับหัวเมืองเหนือเนี่ยเราเริ่มที่สมเด็จพระนครินทราธิราชนะครับแล้วก็มาที่เจ้าสามพระยาแล้วก็ไปที่บรมไตรโลกนาถแล้วก็อาจจะยาวต่อมาจนกระทั่งถึงพระราชโอรสของบรมไตรโลกนาถก็คือรามาธิบดีที่สองเพราะฉะนั้นสี่รัชกาลเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่อยุธยามีความสัมพันธ์กับหัวเมืองเหนือมากที่สุด ประเด็นที่จะ เสนอแต่ไม่ได้เป็นข้อสรุปก็คือว่าเมื่อความสัมพันธ์ทางด้านพุทธศิลป์มันมีเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้ก็มีเหตุที่มีความเป็นไปได้ว่ามันเกิดการลอกเลียนแบบงานพุทธศิลป์ซึ่งกันและกันระหว่างอยุธยาระหว่างสุพรรณบุรีแล้วก็เมืองหัวเมืองเหนือก็คือเมืองพิษณุโลกข้อสังเกตนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นข้อยุติทางวิชาการเหตุเพราะอะไรเหตุเพราะเมื่อไหร่ก็ตามหยิบพระพระพิมพ์พระเครื่องขึ้นมามักจะถูกตำหนิขึ้นมาก่อนว่ามันเป็นของเคลื่อนที่ได้ เมื่อมันเป็นของเคลื่อนที่ได้เนี่ยก็มักที่จะไม่ค่อยให้ค่าของพระพิมพ์พระเครื่องเท่าไหร่นักนี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนักเลงพระพิมพ์พระเครื่องมักจะมองเห็นต่างกับหน่วยงานราชการที่ดูแลเรื่องมรดกวัฒนธรรมนะครับเพราะว่าการให้ราคากับให้คุณค่านั้นต่างกันซึ่งเป็นกรณีอีกหนึ่งกรณีไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นความสอดคล้องซึ่งกันและกันได้ของทั้งสามช่วงรัชกาลนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็เห็นว่าหลายๆท่านก็มาเด็กนักเรียนยังมาอยู่พระเนนชีก็มาเอาพระมาเนนมาเนนมาพระไม่มาชีไม่อยู่นะครับเอ่อเนนยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่วันนี้เราได้ คนสุพรรณที่มาดูสิ่งที่มันเป็นมรดกของสุพรรณบุรีคำถามที่น่าสนใจคือสมัยอยุธยาตอนต้นเราเจอพระพุทธรูปปางลีลาหรือเปล่า ถ้าเราตั้งข้อสังเกตว่าพระปางลีลาเราเจอในสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกเยอะเหลือเกินอยุธยาตอนต้นเจอพระปางลีลาคือปางที่กำลังเดินเนี่ยมากน้อยเพียงใดเราก็พบว่าน้อยมาก นะครับเมื่อพบว่าน้อยมากก็แปลว่าพระพุทธรูปปางลีลาที่กำลังเดินเนี่ยไม่ใช่พระพุทธรูปพิมพ์นิยมของอยุธยาตอนต้น ซึ่งจะสอดคล้องกันกับกลุ่มของการพบพระพิมพ์พระเครื่องในยุคแรกๆที่ไม่ได้พบพระพิมพ์พระเครื่องที่เป็นปางลีลาสมัยอยุธยาตอนต้นเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในช่วงแรกตั้งแต่รามาธิบดีที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยความนิยมในการทำพระเครื่องหรือว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ใช้สำหรับการตั้งบูชาที่เป็นปางลีลานั้นไม่มี แต่จะมีปรากฏมาเมื่อไหร่นะครับจะมีปรากฏมาเมื่อไหร่ถ้าเรานับตั้งแต่รัชกาลอู่ทองไล่ลงมาจนถึงสมเด็จพระนครินทราธิราชประมาณรัชกาลที่เจ็ดของอยุธยาหกหรือเจ็ดของอยุธยาเนี่ย ก็พบว่าเราหนึ่งเราแทบจะไม่เห็น การกำหนดพระเครื่องและพระพิมพ์ที่เป็นอายุอยุธยาตอนต้นแต่เราจะมาพบมากเมื่อเราขุดกรุวัดราชบูรณะในซึ่งกำหนดอายุในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ยเราก็พบพระพิมพ์นะครับจำนวนมากที่เป็นพระพุทธเป็นพระพิมพ์ที่เป็นปางลีลาไปซะแล้ว เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าใน ยุคแรกนะครับพระพุทธรูปปางลีลาไม่ได้เป็นพุทธรูปที่นิยมสร้างกันในอยุธยาแต่คงได้แรงบันดาลใจขึ้นมาจากการที่อยุธยาตอนต้นสัมพันธ์กับหัวเมืองหัวเมืองเหนือ นะครับซึ่งก็คงจะต้องเป็นในช่วงของเอ่อเอ่อบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาแล้วก็บรมไตรโลกนาถเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะไม่เห็นอีกมันจะเกิดสุญญากาศของพระพุทธรูปปางลีลาว่าเราจะไม่เจอพระลีลาอีกในอยุธยา นะครับมันจะหายไปมันจะเกิดพระพุทธรูปกลุ่มใหม่ที่เป็นพระทรงเครื่องบ้างนะครับพระพุทธรูปนั่งถ้าเป็นส่วนมากแต่ก็พระลีลาก็จะหายไปนะครับในกรุวัดราชบูรณะเนี่ยพบพระพุทธรูปปางลีลาที่มีรูปแบบหลากหลายมาก เราเริ่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่เราพบพระพุทธรูปปางลีลา พระพุทธรูปที่เอามาโชว์ไม่ใช่โชว์ที่เอามานำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับมาจากหนังสือของกรมศิลปากรเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาไปดูเอาเองว่าผมเอามาถูกที่หรือเปล่า นะครับแล้วก็ผิดถูกไปอยู่ที่หนังสือกรมศิลปากรนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมเพราะผมเอามาให้ดูเฉยๆเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในกรุวัดราชบูรณะนะครับเราพบพุทธศิลป์ที่คล้ายกันเนาะเช่นพระพุทธรูปองค์ด้านขวามือสักขวามือของท่านเนี่ยนะครับอยู่ในซุ้มนะครับมีระบายมีฉัตรด้านบนนะครับลักษณะซุ้มเป็นซุ้มเรือนแก้วขนาดยาวแล้วก็ยาวมาจนกระทั่งถึงพระบาทมีลักษณะของแจกันที่ปักดอกไม้นี่อยู่ที่ด้านข้าง นะครับดูแล้วก็เป็นพุทธรูปแบบสุโขทัยถ้าเราคิดอย่างนั้นนะครับว่าพุทธรูปพวกนี้เป็นพุทธรูปที่ดูแล้วนุ่มนวลเอนพระวรากายเล็กน้อยนะครับยกพระบาทเห็นส้นขึ้นมานี่คือในกรุวัดราชบูรณะ แต่ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นอีกว่าแล้วมันไม่ได้พบพระกลุ่มนี้ที่วัดราชบูรณะกลุ่มเดียวคนที่เป็นนักเลงพระเมืองสุพรรณคงนึกออกว่าพระเมืองสุพรรณที่เราเรียกกันว่าพระกำแพงศอกเนี่ยซึ่งก็ไม่ใช่พระของเรียกชื่อไม่ได้เป็นชื่อสุพรรณซะด้วยไปเรียกชื่อตามกำแพงเพชรเขานะครับเอ่อที่ขนาดศอกหนึ่งนะฮะเอ่อปรากฏว่าในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีเนี่ยพบพระพุทธรูปกลุ่มที่เป็นพระปางลีลา นะครับจำนวนมากแล้วก็มีความงาม มากกว่าในความคิดของเราซึ่งเป็นอัตวิสัยเป็นแบบพระพุทธรูปที่มีความงามมากกว่ากรุวัดราชบูรณะเสียอีก แต่จำนวนนั้นน้อยกว่าจำนวนน้อยกว่าเนี่ยไม่ได้ว่ากันอาจจะเจอเยอะแล้วถูกขายไปหมดก็ได้เพียงแต่ว่าที่ อยุธยานั้นพบจำนวนมากแต่ความงามมันไม่เท่าที่สุพรรณบุรี คำถามก็คือว่าถ้าสวยกว่าแล้วทำไมต้องเอามาบรรจุไว้ที่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปดูในประวัติศาสตร์ได้ว่าในเมื่อเจ้าสามพระยาเป็นคนสร้าง นะครับทั้งวัดราชบูรณะ นะที่อยุธยา ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่เจ้าสามพระยาจะมาสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี เราก็จะกำหนดอายุของพระพุทธรูปที่เป็นปางลีลาเนี่ยได้อยู่แล้วว่า เอ่อพุทธรูปปางลีลานั้นน่ะจะสัมพันธ์กันกับสิ่งที่เป็นบริบททางประวัติศาสตร์คือยังคงสัมพันธ์กันกับเมืองของตัวสมเด็จพระนครินทราธิราชซึ่งเสด็จมาจากเมืองสุพรรณบุรีอยู่แล้ว ปางลีลาที่พบในกรุวัดราชบูรณะนั้นมีหลายแบบนะครับไม่ได้ให้ดูทุกแบบเพียงแต่ว่าทุกแบบเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันคือมีประภามณฑล แต่ประภามณฑลจะเป็นแบบหวีที่สมเด็จกรมพระนเรศวรทรงเรียกหรือจะเป็นแบบจุดไข่ปลาหรือจะมีแบบดอกไม้จะเป็นเรือนแก้วแล้วก็จะมีลักษณะสวดทรงอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นปางลีลาเพราะฉะนั้นในที่นี้กำหนดอย่างนี้ไว้ว่าเป็นพระพุทธรูปปางลีลานะครับนี่ก็เป็นปางลีลาที่พบในกรุวัดราชบูรณะเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นว่าลักษณะปางลีลาทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยมีซุ้มแล้วก็ด้านบนสุดเป็นรูปดอกบัวบาน ซึ่งต่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวพระกลุ่มนี้จะกลายเป็นพระนั่งแล้วจะเรียกกันว่าพระซุ้มเสมาทิศนะครับในกลุ่มวัดราชบูรณะพวกนี้เป็นเนื้อชินปางลีลามีหลายแบบแต่ส่วนใหญ่จะสังเกตว่าก็จะดำเนินตามพุทธประวัติก็คือยกส้นพระบาทขึ้นมาอาจจะมีพระอัครสาวกซ้ายขวากำหนดก็ได้ฉะนั้นความนิยมที่เรารู้ว่าพุทธรูปปางลีลานั้นมาจากสุโขทัยลงมาเนี่ย มันก็ต้องเกิดคำถามว่าถ้าพุทธรูปปางลีลานิยมในสุโขทัยการลอกแบบซึ่งศาสตราจารย์ดรศักดิ์ชัยเนี่ยพยายามบอกว่าปางลีลาในอยุธยานั้นเนี่ยในวัดราชบูรณะเนี่ยเป็นการทำขึ้นในอยุธยาโดยเลียนแบบศิลปะแบบสุโขทัย ซึ่งอันนี้จำเป็นต้องพิจารณาดูอีกทีว่ามันเจอแค่ในวัดราชบูรณะหรือไม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเคสต่างๆที่สามารถเอามาโต้แย้งได้บ้างแต่โดยหลักการก็คือว่าพุทธรูปปางลีลาเป็นพุทธรูปที่นิยมในสุโขทัยมาก่อนต่อเมื่ออยุธยามีความสัมพันธ์กับหัวเมืองเหนือแล้วก็คงจะเลียนแบบพุทธรูปปางลีลาเหล่านี้ลงมาไว้ที่ ตัวอยุธยาด้วยเช่นพระพิมพ์ลีลาทาชาติแดงนะครับรูปทรงเดียวกันกับพระพุทธรูปปูนปั้นที่วัดตระพังทองหลางที่สุโขทัยนะครับอันนี้เป็นปางลีลาสามองค์ในกรุวัดราชบูรณะนะครับที่เป็นปางลีลากำแพงศอกนะครับเนื้อชินนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนื้อชินเนี่ยมันมีทั้งเนื้อชินที่เป็นโลหะผสมกับชิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือดีบุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับแล้วก็โลหะผสมก็มีซึ่งค่อนข้างแปลกกับการเอาไปตรวจนะครับแต่ว่ารูปทรงต่างๆก็ขยายขึ้นมาจากตัวพระพิมพ์ที่เราเห็นมีขนาดเล็ก ในกรุวัดมหาธาตุนะขอโทษในกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณนะครับทางด้านซ้ายมือกับกรุวัดราชบูรณะที่อยุธยาเนี่ยท่านจะเห็นว่าทั้งสองแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นโดยใช้ช่างกลุ่มเดียวกันขนาดเท่ากันพิมพ์เดียวกัน แล้วก็คงจะทำขึ้นร่วมสมัยเดียวกันแต่การทำเนี่ยทำที่อยุธยาเกือบทั้งหมดนะครับเพราะเชื่อได้ว่าทำขึ้นเพื่อจะบรรจุกรุวัดราชบูรณะที่อยุธยาก่อนแล้วก็เอาส่วนที่เกินหรือส่วนที่ตั้งใจทำเกินเนี่ยมาบรรจุที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีแต่ท่านจะเห็นความงามของพุทธรูปในกรุวัดพระศรีสุพรรณนะครับว่างดงามอ่อนช้อยแล้วก็การพิมพ์การกดแม่พิมพ์นั้นเข้มกว่า ทีนี้ดูนิดหนึ่งต่อว่ามันไม่ได้มีแค่สุพรรณมันไปมีพระกลุ่มลีลาอีกกลุ่มหนึ่งที่ปรากฏอยู่ด้วยตอนแรกเราคิดว่าสุพรรณกับกำแพงเพชรหรือว่ากับสุพรรณกับพิษณุโลกควรจะไดเรกตรงกันถึงแต่จริงๆมันก็มีเมืองที่คั่นอยู่ตรงกลางก็คือเมืองสัน กรุพระพุทธรูปพระพิมพ์ที่พบที่สรรบุรีเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีความเป็นลีลาอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นไปได้อยู่อย่างหนึ่งว่าอิทธิพลสุโขทัยแผ่ลงไปถึงที่ชัยนาทแล้วก็ไปถึงที่สรรบุรีแล้วจากสรรบุรีเนี่ยลงมาที่สุพรรณภูมิจริงๆแล้วอยากจะเสนอไปว่า ความนิยมในการทำพระพิมพ์ปางลีลาหรือพระพุทธรูปลีลานั้นเนี่ยอยุธยาไม่ได้เกิดขึ้นเองกว่าอยุธยาจะเกิดขึ้นในรัชกาลบรมราชาธิราชที่สองสามพระยาเนี่ยรับมาจากสุพรรณบุรีตั้งแต่สมเด็จพระนครินทร์แล้ว แล้วก็คิดว่าสรรบุรีกับสุพรรณบุรีมีความสัมพันธ์ค่อนข้างใกล้ชิดที่จะส่งรูปแบบศิลปะพุทธรูปลีลาลงมาก่อน แล้วก็เอามาไว้ที่พระนครศรีอยุธยาเป็นที่สุดกลายเป็นแหล่งผลิตขึ้นมา ข้อนี้เป็นข้อที่น่าสนใจทำให้เห็นถึงสถานภาพของเมืองสรรบุรีได้เหมือนกันนะครับอันนั้นพุทธรูปปะลีลาทีนี้พอเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเนื่องจากบอกว่ามันเป็นพระที่เคลื่อนที่ได้ง่ายติดตัวคนได้ง่ายเพราะฉะนั้นอาจจะตีความได้ว่ามันไม่ได้พบณที่นั้นนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการสันนิษฐานแต่เราพบว่าในกลุ่มแวดวงของพระเครื่องซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้ชำนาญพระเครื่องแต่ว่าพอมาต้องมาพูดที่สุพรรณก็หันไปหาพระเครื่องนะครับ พบว่ามีพระเครื่องหลายกลุ่มที่มีความสอดคล้องกันระหว่างกรุของสุพรรณบุรีกับกรุของหัวเมืองเหนือเช่นพระสุพรรณหลังผาน นะครับเอ่อเอ่อปัจจุบันมีทำขึ้นมามากมายแต่ว่าลักษณะพระสุพรรณหลังผานเนี่ยนะครับก็คือพระพุทธรูปประทับนั่งในซุ้มที่มีลักษณะเป็นเรือนแก้วแล้วก็มีจุดประรอบๆแต่ด้านหลังองค์พระเนี่ยทำพระพุทธรูปองค์เล็กอีกหนึ่งองค์อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเราจึงเรียกว่าสุพรรณหลังผานเพราะว่าข้างหลังรูปทรงสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันเหมือนกับผานไถนา พระสุพรรณหลังผานนี้ไปพบอยู่ที่วัดจุฬามณีที่พิษณุโลกเพราะฉะนั้นสองรูปด้านขวามือด้านล่างเนี่ยคือคือพระจุฬามณีกรุจุฬามณีที่พิษณุโลกซึ่งเรารู้ว่าสถาปนาในรัชกาลของบรมไตรโลกนาถ นะครับอ่ะดูอันนี้ นะครับอันนี้ของสุพรรณบุรีแท้ๆคือพระยอดอัฏฐารส นะครับพระลีลายอดอัฏฐารสจริงๆแล้วเจอพระลีลายอดอัฏฐารสที่ วัดจุฬามณีพิษณุโลก แล้วก็พระลีลายอดอัฏฐารสขอโทษนะถูกแล้วครับนะ ยอดอัฏฐารสที่สุพรรณบุรี ท่านดูที่พระลีลายอดอัฏฐารสกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับต้องบอกว่ากรุไหนเพราะว่าพระลีลายอดอัฏฐารสเดิมพบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกบนยอดของพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนะครับลักษณะเป็นพุทธรูปปางลีลาแล้วจีวรพริ้ว นะครับจีวรพริ้วนะครับแล้วด้านหลังเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในซุ้มนะครับเหมือนกันระหว่างสุพรรณบุรีกับพิษณุโลก อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะต้องบอกไปด้วยว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนั้นไม่ได้สถาปนาขึ้นในคราวเดียวคือคราวที่ทำพระพุทธชินราชพุทธชินสีหรือพระศรีศาสดาในสมัยพญาลิไทยเท่านั้น ตำนานบอกอย่างนั้นแต่ว่าพระเครื่องไม่ได้เก่าถึงขนาดนั้นพระเครื่องนั้นเก่ามาถึงในสมัยประมาณบรมไตรโลกนาถหรือสามพญา นะครับเพราะฉะนั้นเเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงลงไปว่าเอ่อ วัดนี้ต้องสร้างขึ้นในรัชกาลนี้แล้วจบแต่มันมีความมันมีความต่อเนื่องในการซ่อมในการสร้างอยู่แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ในเชิงพุทธศิลป์ที่ทำขึ้นไปเหมือนกันนะครับทางด้านซ้ายมือเป็นวัดราชบุรณะนะครับขวามือเป็นวัดชุมนุมสงฆ์ร้างนะครับตรงกนสูตรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นพระที่เรียกกันว่าพระซุ้มเสมาทิศแบบเดียวกันกับกลุ่มวัดราชบุรณะซึ่งอันนี้ไม่ใช่เจอแค่ที่อยุธยาสุพรรณแล้วจะเจอขึ้นไปถึงที่วัดอรัญญิกพิษณุโลกนะครับที่เป็นกรุเดียวกันรูปทรงแบบเดียวกันเนื้อเดียวกันนะครับขนาดไล่เลี่ยกันหรือว่าพระซุ้มที่เป็นกรุวัดอาวัดใหญ่ที่กำแพงเพชรนี้เป็นต้น นะฮะเอ่อ คือสิ่งที่กำลังจะย้ำก็คือว่า เมื่อเมื่อพุทธศิลป์หรือว่าพุทธศาสนาหรือความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาของสุพรรณบุรีมันยิ่งใหญ่มากเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะผลิตพระเครื่องพระพิมพ์พระบูชาขึ้นไปแล้วก็เอาขึ้นไปประดิษฐานตามวัดวาอารามต่างๆได้ค่อนค่อนข้างมากนะครับอันนี้พิษณุโลกกับสุพรรณบุรีแบบเดียวกันพิมพ์เดียวกันก็คือพระท่ามาปราง นะครับซึ่งพบทั้งที่วัดเจดีย์ยอดทองที่พิษณุโลกแล้วก็ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีแต่เรียกว่าพระท่ามาปรางพิษณุโลกเนื่องจากว่าเจอมากที่ท่ามาปรางที่พิษณุโลกก่อนนะครับทีนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับขนาดเดียวกันรูปทรงเดียวกันจนกระทั่งคิดว่าเป็นพระกลุ่มเดียวกันด้วยซ้ำไปเห็นไหมว่าอันนี้คือกรณีของงานศิลปะที่มันเชื่อมโยงกันนะครับ เอออันนี้น่าแปลกนะครับพระสันบุรีกุทายานนะครับกับพระผงสุพรรณหน้าหนุ่ม พระผงสุพรรณหน้าหนุ่มมีความสัมพันธ์กันในเชิงพุทธศิลป์เอ่อจนกระทั่งเรามานั่งดูพระเครื่องที่เป็นกลุ่มของพระพิมพ์หรือว่าพระบูชาเล็กๆเนี่ยนะครับก็พบว่า สุพรรณบุรีเนี่ยหรือแม้กระทั่งอยุธยาเลยนะครับมีกลุ่มพระพุทธรูปที่อยู่สามช่วงรัชกาลด้วยกันนะคือช่วงสมเด็จพระนครินทร์เนี่ย พระพิมพ์พระเครื่องเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับสรรบุรีทั้งหมดนะครับในกลุ่มของสามพระยาเนี่ยจะเป็นกลุ่มวัดราชบูรณะที่ที่อยุธยาพอเป็นบรมไตรโลกนาถนั้นจะไปสัมพันธ์กันกับวัดจุฬามณีที่พิษณุโลกแล้วก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนะครับซึ่งทำให้เราสามารถเห็นความเชื่อมโยงได้นะครับผมสรุป ได้หกข้อก็คือข้อที่หนึ่งนะครับอาจจะรับเรื่องของพระลีลามาจากสุโขทัยนะครับ ไม่พบอะไรในตอนต้นมากนักพบพระเจ้าจงกรมอยู่องค์เดียวในสมัยคุณหลวงพระงั่วนะซึ่งอาจารย์สันติพูดไปแล้วนะครับมีความสัมพันธ์ระหว่างเมืองสุพรรณเมืองชัยนาทก็คือเมืองแพรกหรือว่าเมืองสันนะครับแล้วก็เมืองพิษณุโลกนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคือปีที่สร้างวัดราชบูรณะน่าจะเป็นจุดหมายสำคัญที่สุดในการกระจายพุทธศิลป์ของอยุธยาขึ้นไปตามหัวเมืองต่างๆมาสุพรรณแล้วก็ขึ้นไปถึงหัวเมืองอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นจะเป็น บรมไตรโลกนาถหรือรามาธิบดีที่สองเองเนี่ยยังสัมพันธ์กับหัวเมืองเหนืออยู่นะครับแล้วก็มีหลายรูปแบบนะครับทีนี้เราก็มากกว่าการที่เราจะ คือตัวพระพิมพ์เนี่ยเอาขึ้นไป มากกว่าตัวที่จะรับลงมานะแม้ว่าในช่วงต้นนั้นจะรับตัวศิลปะคือการทำพระลีลาลงมาก็ตามแต่เมื่อผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาของที่ผลิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยขึ้นไปบรรจุตามกรุต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะอย่างน้อยในสามรัชกาลคือสมเด็จพระนครินทราธิราชของสุพรรณภูมิบรมราชาธิราชที่สองสามพระยาแล้วก็บรมไตรโลกนาถของพิษณุโลกเนี่ยนะครับ นักเรียนที่มาจากโรงเรียนโรงเรียนอะไรนะครับ โรงเรียนอะไรนะครับโรงเรียนอะไร โอเคถามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยบวชที่วัดอะไร ใครก็ได้นักเรียนตอบเลย วัดอะไรครับ วัดอะไร จอจานเอาเด็กนักเรียนบอกนักเรียนตอบบอกเด็กได้วัดอะไรนะครับอ่าดีมากวันนี้มีพระพุทธพระเครื่องมาแจกด้วย ไหนๆก็มาพูดเรื่องพระลีลาเพราะฉะนั้นก็แจกพระลีลาแต่ไม่เก่าไปถึงยุคนี้นะตายพอดีนะฮะนะพี่อ้วนนะอ่า พระเครื่องลีลายี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับก็คือเมื่อปีสองพันห้าร้อยเพราะฉะนั้นพระพุทธพระองค์เล็กๆนี้หกสิบแปดปีแล้ว นะครับมีมาสามองค์แจกนักเรียนแจกเนนเนาะหนึ่งนักเรียนดีกว่านะครับแจกนักเรียนนักเรียนจากสุพรรณบุรีป่ะครับ อ่านักเรียนรู้จักวัดไหนบ้างในสุพรรณบุรีครับ นักเรียนเคยไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุไหม เคยที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุมีพระพุทธรูปอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง อ่ะครับ มีอะไรนะครับ
ไหนครับคนไหนครับ อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้
หนูจะได้เป็นองค์ที่สองหรือเปล่า อ่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุมีพระอะไรครับ
พระหงส์สุพรรณครับ
พระผงสุพรรณอ่าเอาไปอีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์ผมไม่แจกผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่หาได้วันเนาะแจกเด็กดีกว่าเนาะอ่านะครับอ่าถามว่าวันนี้ที่เราฟังมาเนี่ยครับเราเจอพระพุทธบาทไม้ที่ไหนนะครับนักเรียน วัดอะไรนะครับอ่าวัดพระรูปอ่าเอาไปทั้งสามองค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ชวนคิดต่อไปก็คือหนึ่งสุพรรณกับสรรบุรีเชื่อมอะไรกัน นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะว่าสรรบุรีนั้นเนี่ยแทบจะ มีบทบาทน้อยคือเรารู้ว่าเออองค์นี้ไปไปอยู่เมืองสรรบุรีแต่พระพุทธรูปสรรบุรีซึ่งมีความงามแล้วก็สัมพันธ์กับตัวสุพรรณบุรีโดยตรงนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นประเด็นประเด็นที่สองก็คือเมื่อสักเมื่อเช้าก็ได้เรียนถามว่าอยุธยาตอนปลายในสุพรรณบุรีเนี่ยอยู่ที่ไหน วัดใดในอยุธยาวัดใดในสุพรรณบุรีที่เป็นอยุธยาตอนปลายบ้างหรือแม้กระทั่งเป็นอยุธยาตอนกลางลงมาตั้งแต่ไม่ได้เป็นคำถามให้ตอบเนาะแต่ว่าเป็นคำถามที่ชวนคิดกันขึ้นไปว่า ถ้าเราคิดว่าพระเจ้าปราสาททองทรงสถาปนาพุทธรูปทรงเครื่องขึ้นมาเนี่ยแล้วอิทธิพลมันแผ่มาถึงสุพรรณบุรีหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นสุดท้ายที่ฝากเอาไว้ครับขอบคุณครับ